ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา อ้ายคิด
สวัสดีครับพี่น้องครับ มีบอคนอีสานแถวนี้มีบอ เป่านกหวีดเบิ้งอีสานบ้านเฮา บ่น้อยหนาภาคอื่นครับ เพราะว่าทุกคนมา ต้องการมากู้ชาติ พี่น้องที่เคารพครับ มื้อนี้ ก็ได้มีการประชุมกันระหว่างแกนนำ เกี่ยวกับการสิดำเนินการปิดกรุงเทพ วันที่สิบสาม มกราคมนี่ครับ กำหนดจุดหลักๆไว้ทั้งหมดเจ็ดจุด สำหรับผม ได้รับมอบหมาย ให้ไปทำการ ปฏิบัติการ อยู่ที่หาแยกลาดพร้าวครับ ใครสนใจสิไปนำเชิญนะครับพี่น้องครับ เข้าใจว่าสิมีพี่น้องภาคอีสานหลาย เพราะว่าแยกลาดพร้าวมันเป็นทางผ่านมาจากอีสานกลัวสิเข้ากรุงเทพชั้นใน พี่น้องภาคอีสาน ถาม โทรศัพท์ มาถามบอกว่า ท่านอิสระว่าสัน ปิดกรุงเทพนี่ปิดซ้ำได้นอว่าสัน ผมก็เลยว่า เท่าที่คุยนี่ ปิดกับบ่ได้ปิดถึงขั้นว่าบ่มีลมหายใจหรอก พี่น้องภาคอีสานว่าคันปิดมันแปลว่าประตูดังปังเลยนะปิดสนิทเลยไปปิดประตูดังปัง ถ้าปิดให้พ่อหายใจได้เพิ่นว่าอย่าว่าปิดปานนั้นเถอะให้ว่างับประตูซะเพิ่นว่า งับประตู งับ คือถ้าปิดเนี่ยสนิทเลยนะฮะ เพิ่นว่าให้งับประตูซะงับประตูซะ ก็ตรงกันกับท่านสุเทพหัวหน้าใหญ่ท่านเลขากปปสเพิ่นเว้า บอกว่าเราไม่ได้ปิดถึงขั้นว่าพี่น้อง จะเป็นทางตายทางตัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่ใช่ นะครับทั้งเจ็ดจุดนี้ ให้ไปศึกษาดูว่า ปิดนั้นจะต้องมีช่องทางผ่อนคลายให้เขาไปได้ เพราะคนเราบางทีเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยจำเป็นจะต้องไปหาหมอ หรือบางทีคนจะคลอดบุตรคลอดลูกก็จำเป็นจะต้องไปหาหมอไปโรงพยาบาล ถ้าเราไปปิดประตูตายเลยขนาดนั้น เดี๋ยวพี่น้องเจ็บไข้ได้ป่วยหรือจะคลอดลูก ก็จะไปลำบากเผลอๆอาจจะคลอดลูกอยู่กับม็อบนั่นเองแหละ นะครับ ถ้าไปคลอดลูกอยู่ม็อบอีหลีนี่ผมจะตั้งชื่อให้ ถ้าเป็นผู้ชายสิเอิ้นบักม็อบไส้ ม็อบใช่ ม็อบสัก <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็เลยเรียนให้ทราบว่าผมก็นัดคุยกับทีมงานพอสมควรอยู่ โดยเฉพาะพี่น้องภาคอีสาน ก็แจ้งผ่านผมมาว่า จะมาร่วม นะครับบางกลุ่มจะมาแต่วันที่สิบนี่ครับ วันที่สิบสิยกขบวนใหญ่มาเวทีนี่ครับ มาประกาศยืนยันว่าณเวลานี้ ภาคอีสานจะเดินทัพใหญ่ไล่ยิ่งลักษณ์แน่นอนก็บอกครับ ไล่แน่นอน มาแน่นอน ไม่ใช่มา แบบรีบมารีบกลับมาเที่ยวนี้ พี่น้องครับ เตรียมข้าวถุงไว้แล้ว เตรียมข้าวถุงไว้แล้วปลาแดกอยู่ไหกระจกใส่ไหไว้แล้วเสียวปลาแดกมานำ นะครับ เตรียมครัวมาพร้อมครัวแต่ละจังหวัดเตรียมพร้อมไปหมดแล้วครับ มาบอกว่าอยู่ยาวแน่นอนไม่ชนะไม่กลับมาสั่นครับพี่น้องครับ นอกจากนั้น แต่ละจังหวัดก็บอกว่าจะเอา ศิลปะพื้นบ้าน แต่ละจังหวัดมาแสดงบนเวทีให้ดูด้วยว่าสั่นนะครับให้เบื้องนำ จะเป็นกองเง่าจะเป็นหมอลำ จะเป็นมือพิณมือแค้น นะครับมือโปงล่าง นะครับอันนี้จะเอามานำมาแสดงบนเวทีนะครับ จังหวัดที่ใจถึงจริงๆเวลานี้นะครับ บอกว่า จะเดินทางมาด้วยเท้าจากจังหวัดกาฬสินธุ์มาสั่นครับพี่น้องครับ จะเดินทางด้วยเท้าออกเดินทางแล้วครับจากจังหวัดกาฬสินธุ์เข้ากรุงเทพนะครับเข้ากรุงเทพเข้ามาให้ได้ ถ้าหากว่า เอาไม่อยู่เที่ยวนี้ เขาบอกว่าทีมงานจะปักหลักปิดที่ลำตะคองไม่ให้คนเข้าคนออกกรุงเทพได้เลยเอาให้อยู่ตรงนั้นเขาบอกนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับนี่คือความพร้อม แต่พี่น้องที่เคารพครับ การเรียนให้ทราบว่า ก่อนสิฮอดวันที่สิบสาม ขอแจ้งข่าวให้ทราบเพิ่มเติม เพราะว่าเป็นข่าวซึ่งเดียวนี้ มันกำลังเป็นกงกรรมกงเกวียนกินหัวรัฐบาล โดยเฉพาะ ภาคอีสานเวลานี้ พี่น้องครับ มีม็อบคือกันครับม็อบไล่วันเลย ล้อมศาลากลางคือกันครับ หมู่ว่านอยู่สุรินทร์ครับ คนสุรินทร์ไปล้อมศาลากลางหมู่ว่านประมาณ แปดเก้าพันคนครับ ไปล้อมศาลากลางนะ ไปล้อมเพราะยังบ่ เพราะรัฐบาลบ่ยอมจ่ายเงินค่าจำนำเขาครับ ก็แสดงว่ารัฐบาลสิโกงโกงประชาชนเที่ยวนี้ ตามหลักเราเอาของไปจำนำที่โรงจำนำใช่ไหมครับ เราเอาทองไปไปแป๊บโป้ ก็ยืนคอยเอาก็ได้เงินมาเลยเงินค่าจำนำก็ได้มาเลย อย่างช้าที่สุดสิบห้านาทีสามสิบนาทีเอาของไปจำเราก็ได้เงินมาเลย หรือบ่ต้องลงจำนำเราไปตามร้านทองทั่วไป มันก็ได้ของมาเอาของไปก็ได้เงินมา นี่รัฐบาลรับจำนำเขาเอาเขาเข้าไปสี่เดือนแล้วพี่น้องครับบ่ท่านได้เงินจักบาทเวลานี่ครับ เอาเขาเช่าหน้าไปสี่เดือนแล้ว เงินบ่ท่านให้แม่แต่บาทเดียว เพราะฉะนั้น ที่อาจารย์หมอเพิ่นมาหมอดูหมอดูนักทรัพยากรอันนี้ก็นักพยากรณ์เพิ่นมาเว้าถึงเวทีนี่ ตั้งแต่วันที่หกมกราคมเป็นต้นไป ดวงนายกมันถึงคาดแล้ววะสันนะครับถึงคาดแล้วครับ นะ หนีเสือพ่อแค่ หันไปทางไหนก็พ่อแต่ปัญหาเบิดปัญหาซึ่งตนเองสร้างขึ้นมาคือพรรคเพื่อไทยนั่นแหละครับจำนำข้าวทุกเม็ดตอนนี้ออกฤทธิ์ทุกจังหวัดครับ เมื่อวันที่ห้า เมื่อวันที่เจ็ดทางภาคเหนือครับปิดถนนนะครับ เมื่อวานนี้ที่สุรินทร์ล้อมศาลากลาง และพรุ่งนี้ จังหวัดบุรีรัมย์ครับถึงถึงคิวจังหวัดบุรีรัมย์ ไม่มีใครจัดคิวแต่พี่น้องชาวนาไปกันเองพรุ่งนี้นะครับที่ศาลากลางตอนนี้เขารับประกันว่าพรุ่งนี้คนเกินหมื่นแน่นอนครับพี่น้องครับ คนบุรีรัมย์มืออื่นจะไปล้อมศาลากลางเขารับประกันว่าเกินหมื่นคนแน่นอน จะไปเรียกร้องค่าจำนำเขา เอาเขาเข้ามาขายเอาเขาจำนำเข้ามาเนี่ยสี่เดือนแล้ว ยังบ่ท่านได้เงินค่าจำนำเขาอยู่เท่าคู่มือนี้ ใส่ไว้คุยนะคุยนะว่าค้าขายเก่ง ค้าขายเก่งเอาข้าวมาไปขาย ขายได้ก็เอาเงินคืนมาเลย แต่ทุกมือเนี่ยพี่น้องครับเขาล่อมาสี่เดือนแล้วครับสี่เดือนแล้ว เดี๋ยวนี้เกษตรกรนี่ซ้ำตกนรกสองเถื่อ ตกนรกสองครั้ง ครั้งแรก เอาเขาไปจำนำนะครับนรกรอบแรกเขาไปจำนำบ่ได้เงินได้ยังครับได้ใบประท้วนมาครับได้ใบประท้วนมา มาล่ออยู่สี่เดือน เลยจำเป็นต้องตกนรกรอบที่สอง รอบที่รอบที่สองเห็ดหยังบ่พี่น้องฮู้บ่ครับ เอาใบประท้วนไปจำนำอีกรอบหนึ่งพี่น้องครับ มันสิตายบาดนี้แล้วเกษตรกรครับ จังว่าจื้อไว้แน่พี่น้องภาคอีสานบ้านผมนั่นแหละ จื้อไว้แน่ อย่าใส่เข้ามาตั๋วหลาย นะครับอย่าให้เข้ามาตั๋วหลาย มันตั๋วจนกระทั่งว่าเดี๋ยวนี้บ่มีเงินสิใส่ค่าปุ๋ยแล้ว บ่มีเงินสิใส่ค่าปุ๋ยแล้ว และเงินจำนำเขา รัฐบาลพยายามนักพยายามหนาว่าสิให้มันได้เร็วๆนี่บ่มีทางได้ครับ กาว่าสิได้ ก่อนมือเลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์ บ่มีทางหรอกพี่น้องครับ บ่มีทางทั้งสองอย่าง บ่มีทางอย่างที่หนึ่งคือบ่มีทางได้เงิน บ่มีทางอย่างที่สองบ่มีทางว่าสิมีการเลือกตั้งแน่นอนครับพี่น้องครับ บ่มีการเลือกตั้งแน่นอน เพราะฉะนั้นอยากขอเตือนไปหา ผู้จัดการใหญ่ธนาคารธกส มืออื่นผมสิมาเว้าเรื่องจำนำเขานี่ อยากให้ผู้จัดการใหญ่ธกสนี่หมอนี่กำลังทำงานเอาใจรัฐบาลเพราะเขาต่ออายุการทำงานให้อีกหนึ่งปี เลยเอาใจเขาจนลืมเกษตรกรทุกข์ยากเดียวนี่ครับลืมเบิด เอาใจเห็นยังบอกครับเพราะว่าเขาต่ออายุราชการให้ ให้ปฏิบัติหน้าที่ปีอีกหนึ่งปี แต่หนึ่งปีที่ต่อนั้นทุกสิ่งทุกอย่างทำงานรับใส่รัฐบาลเบิด ขอบอกล่วงหน้าไปเลยผู้จัดการผู้นี้ ให้ท่านเบื้องรุ่นพี่เพิ่นเมือง รุ่นพี่ผู้จัดการใหญ่รุ่นก่อนนี่แหละครับย้อนเอาใจยังสิล่ะครับ ยังแก้คดีเรื่องก้ายางบ่ทันแล้วอยู่ในนี่ ยังแก้คดีเรื่องทุจริตอยู่เดียวนี้เดี๋ยวนี้ก็สิโดนอีกครับนี่เรื่องจำนำข้าวนี่แหละ จำนำข้าวนี่แหละ เพราะฉะนั้นผมกำลังรวบรวมตัวเลขอยู่สิหาโอกาสมาเบาให้พี่น้องฟังนี่นะครับ พี่น้องชาวบุรีรัมย์ที่ฟังเสียงผมอยู่นี่ อย่าลืมเด้อครับเด้อ เกษตรกรซึ่งเขาเตรียมการไปแล้วเขามาบอกผม บอกว่าประชาสัมพันธ์ให้แน่ ประชาสัมพันธ์ให้แน่ ไปเพิงเนวินกับบ่ได้แล้วเพราะเนวินไปเล่นแต่ฟุตบอลเดี๋ยวนี้ ลืมเศร้าหน้าเบิด เนวิน มาไปหา คุณโสพลชาล่ำนั่นใครแน่เพิ่นยังเบิ่งแง่งพี่น้องอยู่ว่าสั่น แต่ก็อยากให้ผมนี่ซอยเบาให้แน่ นะครับบอกว่าไปหาคุณโสพลคุณโสพลไก่คำแนะนำได้พอสมควร แต่กันยังบ่ทันคักมืออื่นจังไดสิไปล้อมศาลากลางให้ได้พี่น้องครับเอาล้อมให้ได้เด้อพี่น้องเด้ออย่าให้บักผู้ว่ามันออกจากศาลากลางเด้อมืออื่นนี่ถ้ามันบ่มีคำตอบเรื่องเงินจำนำเขาพี่น้องครับ และถ้ายังบ่ได้อีกอยู่วันที่สิบสามเจอกันทุกจังหวัด ไปที่ศาลากลางไปทุกจังหวัดครับ ไปพร้อมกันทุกจังหวัด ไม่ต้องทำอะไร ไปเป่านกหวีดพร้อมกันวันที่สิบสามเกิดอะไรขึ้นผมอิสสระ สมชัยจะรับผิดชอบเอง เป่านกหวีดใส่มันหลดไล่มันหลดแต่อย่าเอาไฟไปเผาเท่านั้นแหละครับพวกเข้าไว้พวกเผา เอานกหวีดไปเป่าเป็นอย่างมากผมสิรับผิดชอบเองเรื่องนกหวีดเป่าใส่มันนี่ถ้าหูมันแตกสิรับผิดชอบเอง เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองอีกครับฝากอีกข้าวฝาก บุรีรัมย์อีกคือเก่าครับบุรีรัมย์ บอกบอกผมมาแล้ว บอกว่าวันที่สิบสอง สิบสามนี้เดินทางถึงกรุงเทพแน่นอน และมีรถบริการ นะครับมีรถบริการเข้ากรุงเทพ ว่าแต่เต็มออกเต็มออกเต็มออกนะครับให้ติดต่อได้ที่คุณหมึก หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สอง หก แปด เจ็ด แปด ผู้อยู่บุรีรัมย์ฟังเอาเด้อครับเด้อนี่เบอร์โทรศัพท์ คุณหมึกเบอร์โทรศัพท์แปด เจ็ด แปด เก้า สอง หก แปด เจ็ด แปดครับ อีกผู้หนึ่งซื้อนกคุณนกสิค่อยบริการ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด เก้า หก สอง สี่ สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า นะครับสี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า ก็ขอบอกไว้นะครับ และก็อย่าลืมครับ วันที่สิบสามเป็นต้นไป อยู่หาแยกลาดพร้าว นะครับผมเป็นคนอีสานกับเสียวขั้วอีสานไปหันครับ เอาขั้วอีสานไปบริการพี่น้องเนี่ยนะครับจะมีครัวทุกจังหวัดมาบริการพี่น้องนะครับแบบนี้ทุกอย่างและเสได้เห็นศิลปะพื้นเมืองมาลองลำทำเพลงให้พี่น้องฟังขอเลี่ยนให้พี่น้องได้ทราบ ซ้ำนี่สักก่อนครับถือว่ามาประกาศข่าวให้พี่น้องทราบและก็เชิญชวนพี่น้องทุกท่านสิบสามมกราคมนะครับเจอกันเจ็ดศูนย์เจ็ดแห่งในกทมส่วนผมที่ห้าแยกลาดพร้าวครับก็มีแค่นี้แหละครับ Thank you Tea Times.
ขอบพระคุณมากครับ คุณอิสสระ สมชัยนะครับ